Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
พ่อนี่ครับพ่อเป็นตัวแทนนะครับของพวกเราแล้วก็ของตัวพ่อเอง ตัวแทนตัวเองและพวกเรานะครับนะอันดับแรกเลยต้านะครับใครวันเกิดก็ขอ พนมมือเหรอนะครับขอพระอวยพรให้ ต้ามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะเวลาขับรถนะครับขอให้มีความระมัดระวังมีความรอบคอบเนาะแล้วก็มีน้ำใจสาธารณะที่จะช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับแล้วก็พ่ออยากเห็นต้ามาเข้าวัดบ่อยๆนะครับพ่อขอร้องให้นะครับนะเราจะได้จะได้รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับนะก็แล้วก็ขอให้ต้าจะได้เติบโต นะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเข้มแข็งมีคุณธรรมอย่างที่เป็นเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ปู นะช่วยเหลือคุณแม่ปูนะครับดูแลครอบครัวอย่างดีแล้วก็สำหรับผู้ที่ฉลองศาสนามทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอให้พระอวยพรให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขในการดำเนินชีวิตคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังนะครับนะขอพระทุกคนครับ ปรบมือครับ
Happy birthday to you.
เชิญนั่งได้เนาะ